อ่านอะไรอยู่เหรอครับ
ผู้กองพาลีโดนสั่งย้ายค่ะจ่า
เฮ้ย
นะครับนะครับ พอได้แล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย หมู่ผู้กองโดนย้ายจริงด้วย
<laughs> ฟ้าเอ๋ยฟ้าหัวเราะเยาะเย้ยเว้ยเว้ย เอ้ย เหนือฟ้ายังมีฟ้าเว้ยเหนือฝนยังมีฝนเทียมเอาแล้วท่านท่านทั้งหมดไม่มีอะไรทำเหรอครับนายบอกให้ไปดูคดี
หมู่ อย่าคุยข่มให้มากนัก
เป็นจะได้พ่อครับผู้กองครับ เห็นคำสั่งหรือยังครับ
ผมเห็นแล้ว
ถ้าเห็นคำสั่งแล้ว ไม่ทราบว่าผู้กองพาลีจะมาที่นี่ทำไม
ผมมาสาสางงาน
ไม่ต้อง นายไม่มีสิทธิ์หยิบจับประเด็นสภ.ทุ่งคาอีกแล้ว
สารวัตรกลัวอะไรเหรอ
ไอ้พาลี
ถ้าเป็นห่วงเรื่องคดีเก่าๆสารวัตรสบายใจได้เลยเพราะว่าผมถ่ายเอกสารเอาเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์หมดแล้วทั้งคดีที่น่าสงสัยว่าจะโดนปล่อยหมดอายุความโดยไม่ชอบ คดีชาวบ้านถูกโกงที่ดินและก็คดีของพ่อเลี้ยงอนันต์ทุกคดีผมเอาเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์หมดแล้ว
ก็เอาสิ ถ้าแกคิดว่าจะเล่นงานชนได้เรื่องนี้ก็ตามสบาย
ดูสารวัตรมั่นใจมากเลยนะ
ผู้กองพาลี ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่แกโดนย้ายเนี่ยฝีมือฉันเอง คอยดูต่อไปก็แล้วกันว่าจากนี้ไป แกจะโดนอะไรอีก <laughs> โม ครับ จับตาดูมันให้ดี อย่าให้มันหยิบจับอะไรในโรงพักเด็ดขาด <laughs> โชคดีนะ
บัคกะบูอินเตอร์